เปิดภาพอีกมุมค่ะ นาทีชายปริศนาชุดดำพุ่งตัวเข้าหารถยนต์พระที่นั่ง สุดท้ายเจ้าหน้าที่คว้าตัวไว้ได้ทันค่ะ หลังจากที่มีการเผยแพร่คลิปค่ะ ขณะที่รถพระที่นั่งวิ่งผ่าน มีชายคนหนึ่งค่ะได้พุ่งตัวออกไป แต่มีเจ้าหน้าที่บริเวณนั้นสามารถควบคุมตัวไว้ได้ทัน คนไทยซัดค่ะ เจตนาไม่ดีแน่ค่ะ จากที่สำนักพระราชวังค่ะออกประกาศเรื่องการถวายสักการะพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยสำนักพระราชวังได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตในการเข้าถวายสักการะพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงดังนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ประชาชนทั่วไปเข้าไปถวายสักการะเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ ณ ศาลาสหไทยสมาคม ในพระบรมมหาราชวังทุกวันค่ะ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึง สิบหกนาฬิกาค่ะ เริ่มตั้งแต่วันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมเป็นต้นไป ในการนี้ได้จัดสมุดหลวงลงนามถวายความอาลัยไว้ณที่นี้ด้วย ข้อที่สอง พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ประชาชนได้เข้าเฝ้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ภายหลังจากการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลครบ สิบห้า วัน ทุกวันเวลา เก้านาฬิกาไปจนถึง สิบสองนาฬิกาค่ะ โดยเริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ เก้า พฤศจิกายนเป็นต้นไปค่ะ ข้อที่สาม พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ราชสกุล คณะองคมนตรี คณะรัฐบาล คณะบุคคล ส่วนราชการรัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชน และประชาชนทั่วไปร่วมเป็นเจ้าภาพ บำเพ็ญพระราชกุศล สวดพระอภิธรรมพระบรมศพ ภายหลังจากการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลครบ หนึ่งร้อย วัน จึงประกาศมาเพื่อทราบโดยทั่วกันค่ะ ล่าสุดในโลกออนไลน์มีการแชร์คลิปนะคะ ขณะรถยนต์พระที่นั่งของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเคลื่อนผ่าน ปรากฏว่ามีชายคนหนึ่งค่ะ กำลังจะพุ่งตัวเข้าไป แต่มีเจ้าหน้าที่จับไว้ได้ทัน โดยทางเพจทหารหลังกองพันค่ะ ได้มีการโพสต์ภาพนาทีเหตุการณ์ดังกล่าวเอาไว้ พร้อมกับระบุนะคะ ว่าขณะที่รถพระที่นั่งวิ่งผ่าน มีชายคนหนึ่งได้พุ่งตัวออกไป แต่มีเจ้าหน้าที่บริเวณนั้นสามารถควบคุมตัวไว้ได้ทัน คำถามคือต้องการอะไรค่ะ หากเคารพรักในพระองค์ท่านไม่ควรทำการแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปเหตุการณ์กันได้เลยค่ะ